CHEREA VICINITY ราชพฤกษ์เจษฎาบดินทร์เริ่มต้น 3.9 ล้านบาท ทาวน์โฮมนนทบุรี หน้ากว้าง 5.5 เมตร แบบบ้าน Achelous 123.4 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถและ 1 ห้องอเนกประสงค์ Living Area รับแสงจากประตูกระจก และเชื่อมกับ Dining Area แบบไร้รอยต่อ ทำให้พื้นที่ดูกว้างมากขึ้น หลังบ้านมีพื้นที่กว้างขวางต่อเติมเป็นมุมพักผ่อน พร้อมครัวขนาดใหญ่ทำอาหารได้สบาย ห้องอเนกประสงค์อยู่ชั้นล่างใกล้ห้องน้ำ มีหน้าต่างไว้รับแสงจะปรับเป็นห้องทำงาน หรือว่าวางเตียง 3.5 ฟุต มีอิสระในการปรับพื้นที่สุดๆ Master Bedroom มีขนาดใหญ่ วางเตียง King Size ได้สบายๆ มีฟังก์ชันที่ครบครัน มีกำแพงกั้นแยกเป็นพื้นที่ Walk-in Closet สามารถปรับเป็นห้องนั่งเล่น ห้องทำงาน ห้องอ่านหนังสือ หรือจะทุบกำแพงเพื่อขยายพื้นที่ก็ได้ และอีก 2 ห้องก็มีฟังก์ชันที่ครบครันไม่แพ้กัน ขนาดไซส์กำลังพอดีเลย ส่วนกลางผสานองค์ประกอบจากธรรมชาติรองรับกิจกรรมที่หลากหลาย มีคลับเฮาส์ขนาดใหญ่รายล้อมด้วยกระจกพร้อมสระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือ และ Panoramic Gym ติดวิวสวน รองรับการใช้งานด้วย Co-working Space, Kids Room, Jogging Track และสนามบาส CHEREA VICINITY ราชพฤกษ์เจษฎาบดินทร์ทำเลศักยภาพราชพฤกษ์นนทบุรี 1 ติดถนนใหญ่ 6 เลน ใกล้7-Eleven ใกล้ห้าง ใกล้ปั๊ม ใกล้โรงเรียน ร้านอาหารเพียบ เข้าเมืองก็ง่าย ใช้ชีวิตสะดวก เริ่ม 3.9 ล้านบาท